วัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้ เป็น ดูลูกไปหามาค่ะฝนตกตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ตกไม่หยุดดูดูดู <laughs> กบค่ะมีอึ่งด้วยดูไปแป๊บเดียว ไป ดูดูร้อง <laughs> ดูตัวใหญ่ๆดูสิดูดูจับ ดู ดูสิ ลูกบอกยังจะออกไปหาอีกเอามาไว้ก่อน ดู ดูดูดู ดูเดี๋ยวดู ดูจับตัวลายๆนั่นขึ้นมาสิลูกเนี่ยน่ะดูเห็นเห็นไหมน่ะเนี่ยลายเสือเนี่ยเออนั่นแหละ นี่เห็นไหมลายเสือเลยลูก เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม ดู ได้หลายแต้มเลยลูกบอกจะลงไป ไปเอ่อหาอีกนะคะ เพิ่งมาค่ะ ดูโอ้โหดูนี่ดูอึ่งมีอึ่งด้วย ดูบรรยากาศมืดเลยเมื่อกลางวันเนี่ยป้าแมงทำทำคลิป ที่เมฆนะคะฝนตกลงมาจริงๆค่ะตั้งแต่กลางวันยังไม่หยุดเลยตอนนี้ กบเขียดอึ่งออกกันเต็มเลยค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เออร้องใหญ่เลย <laughs> ดูบรรยากาศมืดเลย เสียงกบ ดูเขาร้องโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ